สัสบ,บดีที่11ศุกิกายน2564เรียนพัฒนาการอำเภอทลางวิชันนางสาวศิริมานาันขวญแก้วเดินทางลงพื้นที่หมู่ที่1บ้านกล้วยตำบลสีสิงห์ทอนอำเภอทลางจังหวัดภูเก็ตมายังแปลงของคุณนายนาเดชพิบาลน,นะคะขณะนี้ก็อ,อยู่ภายในแปลงนะคะก,กับเกษตรกรค่ะ วันนี้เราจะนำผักปูดนะคะผักปูดที่เมื่อวานนี้ได้ไปถอนต้นเข้ามาจากอีกแปลงหนึ่งนะคะในพื้นที่บ้านนากกนะคะแล้วก็วันนี้ก็จะเอามาแจกจ่ายให้กเกษตรกรประเดี๋ยวเนี่ยเราก็จะมอบต้นผักกูดไว้ให้คุณนายยานานะคะปลูกไว้ในแปลงนะคะต่อยอดจริงๆแล้วแปลงของแจก,ก็ปลูกอยู่แล้วค่ะบางส่วน ก็ต้องจัดซื้อจัดหามาจากที่อื่นนะคะเนื่องจากหาต้นพันธุ์เล่เปลี่ยนกันในระหว่างแปลงย,ยังไม่ได้เพราะว่ายังไม่มีแปลงไหนมีปักูดสาหรับเลบเปลี่ยนได้เลยนะคะก็ตัวเองก็ไปหาประสานงานกับอ,อีกแปนนกลงหนะะึ่งในตําบลฉลองค่ะแล้วก็เอามาเล่เปลี่ยนกันนะคะเอามาให้คุณนายนาสดน,นะคะวันนี้เดี๋ยวเราจะหาหม้อปักูดให้คุณนายนาจํานวน30ต้นนะคะ ตอนนี้เราก็มอบต้นผักกูดนะคะจํานวน30ต้นนะคะให้เกษตรกรนะคะคุณเบยนาสิทธิบานะคะได้ใช้ปลูกในแปลงพุ่มนาโมเดลนะคะเข,า,ะะขาเป็นครอบต้นแบบของอต้นนฐานเดี๋ยวผักกูที่เราเอามาให้จะปลูกตรงไหนนะคะเนี้ยเนี้ยค่ะเซมตรงเนี้ยเปย่าจะลงเป็นแปลงแปลงนาผักปูดอือ ปลูกข้าวยังไม่ได้ก็เอาฝักปูดซะก่อนเลยเนาะปลูกข้าวคือ okay. ปลูกไปแล้วครั้งหนึ่งแต่ม็อกไม่กินก็เดิน,ะาน,นมาวิธีการปูดทำอะไรแล้วนะคะทำยำก็ได้จ้ะแต่วันที่ผ่านมาวันจันทร์ที่ผ่านมาที่ทำแกลือฉูห่หมูสับขายดีขายดีเลยเนะาะเพราะเรามีตลาดเองมีหน้าร้านเองสามารถนำผักไปแปรีรูปได้ พระเจ้าอยู่หัวตรงนี้นะคะอืมเดี๋ยวจะเอาต้นไม้อ,อปเปล่งเตล่งต้นไม้จะใช้รูปนี้นะคะรูปที่ที่ทรงงานจา้าแล้วก็ไปทำสายไี่เดี๋ยวจะเอารูปนั้นบวบหอมบวบหอมนะคะแล้วทำไมปล่อยตัวอย่างเงี้ยคะนี่มันจะโตอย่างเงี้ยค่ะนี่ยังโอนเลยแต่ว่าพี่อาจจะ เก็บไว้ทำลูกแรกจะเก็บไว้เอาเมล็ดพันนะจ๊ะหมายความว่าลูกนี้ต่อไปอ๋อลูกนี้เดี๋ยวเราจะให้ปล่อยให้แก่เนาะใช่ใช่แล้วลูกพี่สองออกมาแล้วกันเราก็คุยกันเรื่องโครงการที่จะทำกลุ่ปุ๋ยต่อนะคะว่าเกษตรกรเขามีความคิดเห็นหรือว่าต้องการอย่างไรบ้างแล้วก็ความที่จะจัดตั้งกลุ่มผลิตปุ๋ย สร้างเครือข่ายขึ้นมาในเรื่องของการทําปุ๋ยปุ๋ยต่างๆเนาะไปใช้ในแปลงกันหรือไม่นะคะสอบถามความต้องการหรือว่าข้อคิดเห็นจากเกษตรกรก่อนหลังจากนี้เราก็พาไปสรุปอีกทีหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะเ,เดินเดินทางไปที่แปลงเลยนะคะที่อยู่ในนันทนาะาะเพื่อจะตั้งกลุ่มทปุ๋ยหรือว่า ผลิตว okay. well. re right? ัสดุสําหรับปลูกเพราะปลูกเนาะเพื่อที่จะลดต้นทุนนะคะลดต้นทุนก็ต้องมีเครื่องกรซื้ออยู่ยนะคะที่ก็แพงนะคะที่เราแพงเลยเป็นสูงที่25บาทแล้วกูแลนะคะถ้าเป็นดินสูบก็ประมาณ25บาทไปถึงเลยใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยจะตั้งสูงกันได้ก็อาจจะมีการในลักษณะโซเลนโซแรงหรือว่าอาจจะนัดหมายกันร่วมกันทำแล้วก็ผลิตเป็นเองได้ ดยที่อาจจะลดต้นทุนค่าไช้จ่ายได้ลงซื้อวัสดุอะไรมาทาแล้วก็ไม่ต้องผ่านขั้นตอนต่างๆก็จะได้ราคาได้คืนลดลงนะคะก็จะสามารถืบได้เบพอเพียงได้เพียงคนเดียวออกไปก็ต่างคนต่างต่างเย่มันมันก็ไม่สามารถรวมตัวกันได้หมายความว่าจริงๆแล้วตั้งแต่ว่ามีเจ้าหน้าที่หรือว่าส่วนหน่วยงานต่างๆข้ามาดูแลก็จะเป็นตัวเชื่อมประสานได้ในระดับลึงเนาะก็มาดูครองไส้ไก่นะคะที่เราขังน้ำทิ้งไว้เมื่อวันก่อนอันนี้ผ่านไปสองวันค่ะ แห้งนะคะแต่ก็สังเกตได้นะคะด้านบนเห็นไหมคะจะเป็นดินเหนียวนี่นะคะดินเหนียวได้หมดแล้วเขาเก็บน้ําอยู่ได้ประมาณสองวันนะคะนี่หมายความว่าดินเหนียวยังหนาไม่พอเนาะยัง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 ,ยงหนาขึ้นมาไม่พอดังนั้นเดี๋ยววันนี้ค่ะจะใส่ดินเหนียวไปเพิ่มดูนะคะว่ามันจะดีขึ้นไหมคือจากเดิมที่แค่คืนเดียวน้ําก็แห้งหมดก็อตอนนี้ก็เป็นสองคืนนะคะเราย่ําอะไรเราย่ําฟางใช่ไหมคะเันก่อนย่าฟาง ขี้วัวใส่น้ำหมักเรียบร้อยแล้วก็ใช้ดินเหนียวโรยด้านบนแล้วก็ย่ำอีกทีหนึ่งนะคะจึงเป็นอย่างที่เห็นเดี๋ยววันนี้จะจะลองเพิ่มดินเหนียวดูนะคะว่าเอ๊ะมันจะยังอยู่ไหมนะคะมันจะยังจะยังอยู่นานกว่าเดิมไหมหรืออยู่ลยืไหมนะคะเนี่ยค่ะแหนแหนที่เขาโดนน้ําแล้วนะคะในน้าที่มันมีปุ๋ย,ยแล้วเนี่ยก็ยังสดชื่นเขียวดีอยู่นะคะประเดี๋ยวจะใส่น้ําลงไปสักประมาณข้อตะตุ่มหนึ่งถึงจะใส่ดินนะคะ เราเริ่มเปิดน้ำใส่คลองไส้ไก่เลยนะคะเพื่อให้แหนแดงลอยขึ้นมานะคะแล้วเดี๋ยวเราจะใส่ดินเหนียวลงไปเพิ่มนะคะเดี๋ยวเราก็ย่าแหนแดงตกลงเราตักขึ้นนะคะตะกี้ไม่อยากจะระวังเขาค่ะเดี๋ยวพอน้ำได้ระด,ดับแล้วเราก็จะใส่ลงไปเหมือนเดิมนะคะ